มาครับยามเย็นแบบนี้วันนี้ผมขอพามาชมกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับที่เป็น 5 รูนะครับมีรายอะไรบ้างมาชมมาเลยครับ เริ่มต้นกันที่โมเดลแรกเลยนะครับตัวนี้จะเป็นนายาโคย่านะครับผม สไตล์ก้านวายนะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับณชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็เป็นลายล้อสไตล์แบบ luxury นั่นเองนะครับผมนี่เลยสีกึ่งหน้าเงา ข้างก้านดำเส้นใต้ท้องแดงนะครับตัวนี้เป็น5รู113นะครับสามารถใส่ได้ทั้ง5รู114และ5รู112นะครับนี่เลยใครหาอยู่นะ มาจัดได้นะหรือลองมาเทียบที่ร้านดูได้นะครับไปกันต่อครับกันอีกโมเดลนะครับตัวนี้เป็น Inner Line S2 นะครับผมขอบ 18 เช่นกันนะครับหน้า anodize แดงนะครับตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming นะครับน้ำหนักเบามากนะครับ detail ดูครับมี Kevlar แปะตรงขอบด้วยนะครับสวยงามมากๆนะที่สำคัญน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ โมเดลนี้นะครับจะเป็นนายาโวเซนนะครับผมหนึ่งเดียวนะครับที่เรามีอยู่ตัวนี้จะเป็นสินค้าตัวโชว์นะครับและ เป็น5รู120ด้วยนะครับขอบ 18 5รู120สินค้าตัวโชว์นะครับจัดทำราคาพิเศษนะสี silver ทั้งวงนะครับผม นี่เลย สวยๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับไปกันต่อครับ กับนายาเอเวอเรสต์11นะครับสไตล์5ก้านนะตัวนี้ก็เป็นสีกึ่งหน้าเงาข้างก้านดำแล้วก็เส้นใต้ท้องแดงนะครับ ลายล้อเนี่ย บอกได้เลยนะว่า ออกแนว luxury เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ดูหรูนะสไตล์5ก้านนะครับสำหรับนายานะครับแล้วก็นี่เลย CNC ตัวหนังสือตรงข้างก้านด้วยนะครับ detail สวยมากๆนะครับ ไปกันต่อครับกับ Cosmic Speedy นะครับนี่สายซิ่งนะสายซิ่งไม่ควรพลาดนะครับที่สำคัญ ล้อ Flow Forming น้ำหนักเบาเหมือนกันนะครับที่ร้านมี3สีนะมีสี silver มีสีกันมีสีดำนะครับผม5รู113เช่นกันนะครับนี่เลย ใส่ได้หมดนะครับ ไปกันต่อครับอีกหนึ่งโมเดลนะตัวนี้เป็นนายาทอรัสนะครับผมขอบ18นะตัวนี้เป็นสเปคหน้าหลังนะครับที่เรามีเป็นสีกันนะครับผมแล้วก็ด้านในนะหมุดทองครับดูครับ Luxury VIP นะครับดูหรูสุดๆไปเลยนะครับกับโมเดลนี้นะครับ มา ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพามาชมนะครับวันนี้ก็ มีจัดเป็นโปรโมชั่นนะครับล้อแม็กพร้อมยางราคาพิเศษหรือจะเป็นล้อแม็กอย่างเดียวก็ทำราคาพิเศษให้ได้ครับ และก็ที่สำคัญนะตอนนี้นะครับต้อนรับเดือนแห่งวันแม่นะครับ ทางร้านของเราก็ได้จัดทำแคมเปญนะมีโปรโมชั่นวันแม่อยู่นะครับก็เริ่มต้นวันนี้นะครับวันที่8เป็นวันแรกครับดำเนิน ไปจนถึงวันที่17สิงหานี้เลยนะครับกับแคมเปญวันแม่นะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางที่ร้านเรานะครับทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ รับบัตรน้ำมันนะสูงสุดมูลค่า 3,000 บาทไปเลยนะครับผมนี่เป็นไงครับโปรว้าวๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาเลยอยากจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะช่วงนี้แคมเปญแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 4 1528 086 325 5582 ครับ หรือทัก inbox เพจของเราได้นะครับผมวันนี้ผมด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ก็ขอฝากลายล้อสวยๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ